มะเร็งเต้านมอาจเริ่มต้นจากผิวหนังของคุณ อย่ามองข้ามสัญญาณเหล่านี้ มะเร็งเต้านมเป็นเรื่องที่น่ากลัวแต่คุณรู้หรือไม่ว่าอาการแรก ๆ อาจปรากฏบนผิวหนังของคุณก่อนและอาจดูเหมือนเรื่องเล็กๆ ที่คุณอาจมองข้ามได้ง่าย แต่นี่คือสิ่งที่ส่งผลต่อชีวิตของคุณอย่างมาก แต่ทำไมผิวหนังถึงสำคัญกับมะเร็งเต้านม นายแพทย์เจตบุญยวงศ์วิโรจน์รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชสีราม เผยเคล็ดลับสำคัญ 5 อย่างที่คุณต้องติดตามบนผิวหนังของคุณเอง เพื่อตรวจจับมะเร็งเต้านมในระยะเริ่มต้น ผื่นที่ไม่หาย ผิวเต้านมขึ้นเป็นผื่นแดงคันๆ หรือแห้งลอก และไม่หายภายใน 2-3 สัปดาห์แม้จะทานยาแล้วก็ตามอาจเป็นสัญญาณของมะเร็งเต้านมที่คุณไม่ควรมองข้าม ผิวบวมแดงเหมือนส้ม ผิวเต้านมข้างหนึ่งบวมแดงหนา หรือรูขุมขนขึ้นชัดกว่าอีกข้าง อาจเป็นสัญญาณของมะเร็งเต้านมที่คุณควรตรวจสอบเพิ่มเติม หัวนมเปลี่ยนรูป หัวนมที่เคยปกติอยู่ดีๆวันหนึ่งกลับบุ๋มลงหรือเปลี่ยนทิศทางอาจเป็นสัญญาณของก้อนหรือพังผืดภายในเต้านม แผลเรื้อรัง แผลแตกหรือลอกที่หัวนมหรือลานนมที่ไม่หายภายใน 2-3 สัปดาห์แม้จะทานยาแล้วก็ตามอาจเป็นสัญญาณของมะเร็งเต้านมชนิดแพจิต S disease น้ำเหลืองหรือเลือดออกจากหัวนม หัวนมมีน้ำเหลือง หรือเลือดซึมออกเองแม้จะคลำไม่เจอก้อนก็ตามอาจเป็นสัญญาณของมะเร็งเต้านมที่อยู่ลึกในท่อน้ำนม คำถามที่ท้าทาย คุณคิดว่าการตรวจเต้านมประจำปีจำเป็นสำหรับผู้หญิงทุกคนไหม ทำไมหรือทำไมไม่ อย่าลืมว่าการตรวจเต้านมประจำปีสำหรับผู้หญิง อายุเกิน 35 ปีขึ้นไปเป็นวิธีที่ดีที่สุด ในการตรวจจับมะเร็งเต้านมในระยะเริ่มต้น และเพิ่มโอกาสในการรักษาให้หายขาด